โหบรรยากาศแบบสวยมากเลยครับเนี่ย บรรยากาศแบบดีมากๆเลยอ่ะ ทุกคนอยากให้แบบ ใกล้ๆอ่ะกับ กรุงเทพอ่ะมันไม่ไกลอ่ะดูดิ มันสวยขนาดเนี้ยแบบนั่ง เพลินๆสบายๆชิลๆนั่งแบบสบายๆอ่ะนั่งแบบไม่ต้องคิดไอ้ไม่ต้องคิดเหี้ยอะไรเลยอ่ะเข้าใจป่ะแบบไม่ต้องนั่งคิดเหี้ยอะไรอ่ะ นั่งแบบเฉยๆอ่ะนั่งแบบมึงไม่ต้องคิดเหี้ยอะไรเลยอ่ะแบบห้ามคิดเลยนะ มึงนั่งดู แบบนั่งดู ให้แม่งมืดไปเลยอ่ะนั่งดูแบบให้แม่งแบบไม่มีแสงสว่างแล้วอ่ะจนแม่งมืดไปเลยอ่ะ แล้วก็ดูอารมณ์ของมึงว่าแบบมึงแบบอารมณ์มึงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนผมนี่อารมณ์มันเหมือนแบบ มันคิดถึงเรื่องแบบ เรื่องที่มันเคยผ่านมาแล้วแบบเราควรแก้ไขตรงไหนอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ควรเราต้องแก้ไขเยอะแหละแต่เรากลับไปแก้ไม่ได้ไงเราก็ต้องทำวันพรุ่งนี้ให้ดี ไม่ได้มามาเก่งนะแต่แค่มาบอกบอกความรู้สึกของผม เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะมานั่งดูพระอาทิตย์ตก
เธอนอนอยู่ข้างลำธารกับเงาต้นไม้น้อยไม่ใหญ่ มากมาย มีผีเสื้อบินโฉบเบากลิ่นพื้นดินหินทราย รอบกาย อากาศอบอ้าวกำลังร้อนพอดีสายลม ผ่านมา ฉันนั่งทอดเสื้อกระสันเล่นเศษไม้ส่องตามจินตนาการ
เออเอาไหม พูดมาฟ้าได้ไหม
มองเห็น